จะมารีวิว พิมรีคอฟฟี่นะคะ เบเน่ฟิต มาเลยวันนี้เรามาเป็นวันนี้จะมารีวิว พิมรี่คอฟฟี่นะคะ ก็คืออย่างที่เคยพูดเอาไว้วันก่อนลงไว้ใน Facebook ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ด้วย เบเน่ฟิตกับตัวพิมรี่พายคอฟฟี่แล้วก็พิมรี่พายโคโค่อันนี้2อันนี้ซื้อมากินเองเพราะว่ามีน้องชายแล้วก็เพื่อนๆหลายคนบอกว่าไอ้ตัวนี้อร่อยไอ้พิมรี่โคโค่แต่ต้องชง2ซองแต่ตัวนี้ได้ตอนไปดูดวงดีมาซึ่ง น้องเขาให้เป็น gift set แต่แก้วว่ามันน่ากินสีคือแก้วชอบกินรสไอ้สตรอเบอรี่กับกาแฟก็เลยว่าจะลองแต่วันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ พอดีไอ้ซองเนี้ยอันเนี้ยแกะไปแล้วเดี๋ยวเริ่มอันนี้ก่อนก็วันนี้คงไม่กินทุกอย่างเหตุผลเพราะว่าถ้าเรากินไปแล้วแล้วก็มาต่อเบเนฟิตแล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอเนี้ยมันยังติดปากอยู่หรืออันนี้ติดปากอยู่มันจะไม่ยุติธรรมกับอีกแบรนด์หนึ่งฉะนั้นเดี๋ยวแกจะทยอยรีวิวให้วันละแบรนด์ก็คือวันนี้จากอันนี้ก่อนเนาะแล้วพรุ่งนี้มากินอันนี้ถัดไปก็จะกินอันนี้แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่ายังไงฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าเสื้อผ้าทำไมไม่เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคมาเริ่มที่อันนี้ เขาบอกน้ำประมาณ150มิลลิลิตร ก็ใส่2ซอง ประเด็นคือ ซองมันจะเป็นแบบนี้นะของอันเนี้ยหยิบออกมามันจะเป็นแบบนี้คือเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยน้องชายจิ๊กไป2ซองแล้วค่ะแล้วน้องบอกว่าเฮ้ย work กว่าเจ๊ คราวนี้เราก็เลยมากินกันอันนี้เขาก็ให้มานะของพิมรี่ซื้อเขามาซื้อตอนไลฟ์สดถามรอนานไหมมันก็นานนิดนึงตอนที่เขาเคลียร์ออเดอร์ที่เขามีดราม่ากันเรื่องอะไรนะห้าม อะไรผลิตที่เขาลงนั่นแหละก็เลยลองดูแต่ว่าอันเนี้ย ก็จะลองกินดูว่ามันเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าให้ใส่2ซองแล้ว work นะอุณหภูมิห้องปกติก็ได้หรือน้ำเย็นก็ได้แต่ว่า ของไอ้ข้างกล่องของกาแฟเนี่ยมันเขียนว่าให้ชงในน้ำร้อนแต่น้องชายบอกว่าน้ำอันนี้ก็ได้เหมือนกันก็เลยเอาวะลองดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ2ซองเลยนะเนี่ยเทไปแล้ว1ซองอันนี้คือซองที่2เนาะ พอดีตั้งกล้องสูงอะค่ะ จะสีสวยนะคือข้างกล่องของไอ้พิมรี่คอฟฟี่เนี่ยมันจะเขียนว่ามันมีครีมเทียมมีกาแฟสำเร็จรูปมีคอลลาเจนเปปไทด์จากปลามีแอลกลูตามีนมี ไกซีนแล้วก็สารสกัดจากเม็ดองุ่นเอาง่ายๆคือกินก็คงควบคุมน้ำหนักด้วยแหละแต่ว่า แก้วไม่ได้เน้นนะแก้วเน้นที่ว่ากินอร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ก็ไม่ได้เทเนาะยกซดเลยแหละง่ายๆเฮ้ยอร่อยว่ะมันเหมือนกาแฟเย็นอะ มันเหมือนในกาแฟได้ไหมพูดได้ไหมเหมือนในกาแฟเหมือน เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกนิดเดียว นี่คือกินไปแล้วนะหลายอึกอยู่คือเนื้อมันจะค่อนข้างเนียนนิดนึงค่ะแล้วก็ฟูถามรสชาติผ่านไหมสำหรับแก้วให้ผ่านนะมันเหมือนกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็มันนัวมันใส่2ซองมั้งเหมือนที่เขาบอกว่าใส่2ซองนะมันจะเข้มข้นมันก็โอเคอยู่ ใช้ได้ อร่อย หมดแล้วเนี่ยที่เหลือนี่คือฟองแล้วเนี่ย นะโอเคถือว่าผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันพรุ่งนี้ก็จะกินรสกาแฟ อันนี้รอชมกันนะคะ เมื่อวานแก้วกินตัว อีกตัวหนึ่งไปนะคะเป็นตัวกาแฟแต่เดี๋ยววันนี้เราจะกิน Benefit เมื่อวานกินรสกาแฟแล้ววันนี้เราก็จะกินรสกาแฟเพื่อมาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนอร่อยกว่ากันแล้วก็ เป็นแบบไหนเนาะแล้วแต่คนชอบนะคะตัวนี้มันเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง อันนู้นอ่ะมันไม่ใช่ ใช่อันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะอันนี้เราจะกิน Benefit นะคะวันนี้มันไอ้กล่องเนี้ยมันจะมี3รสก็คือกลิ่นมีเป็นรสถั่วเหลืองกลิ่นนมถั่วเหลืองกลิ่น mixed berry แล้วก็กลิ่นกาแฟแต่วันนี้แก้วก็จะกินกลิ่นกาแฟ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ประเด็นคือขอแกะกล่อง ในกล่องนี้นะคะบรรจุอยู่ด้วยกัน2 3 4 7 ซองอันนี้มันจะมี mixed berry 3 ซองมีถั่วเหลือง2ซองแล้วก็มีกาแฟ อยู่2ซองอันนี้นะคะถ้าถามแก้วแพ็กเกจสวยกว่าดูหรูถ้าเทียบของพิมลี่นะถ้าดูภายนอกนะยังไม่ได้ชิมอรรถรสแต่ของพิมรี่พายเมื่อวานแก้วกิน2ซองเพราะว่าน้องบอกว่าคนได้ใส่2ซองอันนี้นะคะแก้วก็ เอาตามอรรถรสที่แก้วชอบเอาซองเดียวก็พอแหละเพราะเมื่อวานกิน2ซองรู้สึกมันเข้มข้นไปแต่แม่เอาไปกินแม่บอกว่าซองหนึ่งสำหรับฉันกำลังโอ นะคะแล้วก็ผสมดื่ม ให้ใช้น้ำประมาณ250 ml นะคะ ต่อ1แก้วนะคะโดยประมาณ อันนี้ใช้แก้วของไอตัวแบรนด์เมื่อวานเนาะ ขี้เกียจหาแก้วใหม่อ่ะเขาไม่ได้ให้แก้วมาของ Benefit ตัวนี้นะคะน้องๆบอกว่าอร่อยอยู่เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนี่คือฉีกแล้วนะ พอดีอยู่ใต้แอร์ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้เห็นแล้วนะว่าเทจากอันเนี้ย นะคะแล้วก็มันขยับ มากิน เฮ้ยแต่กลิ่นหอมอยู่นะ ใช้ได้อะกลิ่นตัวเนี้ยหอมอยู่คือ เนี่ยหอมนะเดี๋ยวนะ ก็ถ้าถามแก้วคือใส่ซองกลิ่นมันไม่ได้ฉุนเหมือนเมื่อวานน่ะกินของพิมรี่พายมันเหมือนกลิ่นเนสกาแฟว่ะกลิ่นเนสกาแฟเนาะ อันนี้ก็ ไม่ได้เข้มข้นเหมือนของทางนู้นเหตุผลเพราะเมื่อวานใส่2ซองวันนี้ใส่ซองเดียว แต่หอมละมุนกว่านะ ตอนจึ๊กเข้าไปจึ๊กแรกอะรู้สึกว่า มันหอมแต่มันไม่ได้หอมเหมือนเนสกาแฟมันหอมเหมือนกาแฟ อีกแบบนึงอะแต่ว่ากลิ่นนมถั่วเหลืองพอชิมไปแล้วอาจจะเพราะปริมาณมันไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าถามส่วนตัวแกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าก็ใส่ซองเดียวแล้วก็น้ำเยอะฝ่าเพราะเมื่อวานอะ ใส่น้ำแค่150 ml ใส่2ซองมันจะดูเข้มข้น แต่ถามว่าแก้วเป็นคนกินกาแฟเข้มไหม ปกติก็เป็นคนกินกาแฟดำไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลยกเว้นถ้ากินกาแฟเย็นก็ไม่เข้มมากนะเป็นคนไม่ค่อยกินเก็บกาแฟแต่เน้นกินชาแต่ถามว่าเมื่อวานชอบไหมก็ใช้ได้แต่เดี๋ยวยังไม่ได้ลองปรับเหลือซองเดียวแต่อันเนี้ยสำหรับแก้วแก้วว่าผ่านเพราะแก้วเคยกินพวกอาหารเสริมพวกนมถั่วเหลืองมาแล้ว แต่ว่า อันเนี้ยมันก็จะมีรสชาติความรู้สึกหวานเป็นธรรมชาติกินง่ายชอบตรงที่ไม่ต้องมานั่งตักเป็นเนี่ยคือ1ซองฉีกกินได้เลยแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่แก้วว่าก็คุ้มนะคะใครยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองตามอีกรีวิวหนึ่งเดี๋ยวจะร้อยเป็นอันเดียวเลยแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ มาเลยวันนี้เรามาเป็นวันที่3แล้วเนาะวันแรกเรากินพิมรี่คอฟฟี่วันที่2เรากินเบเนฟิตแต่2วันแรกเรากินเป็นรส กาแฟซึ่งเราชงพิมรี่พายอ่ะชอบเข้มข้นก็ส่งไป2ซองตามที่ทุกคนรีวิวหรือที่ทุกคนแนะนำแต่สำหรับแก้วก็ว่าซองเดียวก็เอาอยู่แล้วแล้วพอเมื่อวานอ่ะกินเบเนฟิตใช่ไหมคะแก้วก็กินไปวันก็กินเบเนฟิตก็กินไป1ซองอร่อยอันเนี้ยเบเนฟิตใช้ได้อยู่แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมากินพิมรี่คอฟฟี่พิมรี่โกโก้ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนที่เขาชอบกินเข้มข้นก็บอกว่าเจต้อง2ซอง2ซอง work แต่แก้วอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินไอ้พวกกาแฟไอ้ coffee เขาเรียกนะโกโก้เยอะแก้วก็เลยขออนุญาตแก้วไม่ชอบเข้มข้นเพราะแก้วว่ามันอาจจะแรงไปสำหรับแก้วแก้วก็เลยขอเหลือซองเดียวนะคะ1กล่องมันมีทั้งหมด28ซองมันเขียนว่า420 m 420จำนวน420กรัมก็คือวงเล็บ15กรัมคูณ28ซองนะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือซองนึงมี15กรัม28ซองแต่อันนี้จะมีครีมเทียมอยู่ที่ประมาณ 46.66 อันนี้ก็จะมีผงโกโก้อยู่ที่27มิลลิกรัมมีสารสกัดจาก มีสารสกัดจาก Citrus aurantium 1,000 กรัม L-Carnitine L-Tartrate 500 กรัม มีสารสกัดจากถั่วขาวอีก 500 กรัม มีสารสกัดจากกระบองเพชรอีก 240 กรัม เอาง่ายๆคือกินลดน้ำหนักปะวะ ใช่ <laughs> แต่ว่ามันอร่อยด้วย เขาบอกว่าให้ใช้ใส่น้ำประมาณรออันไอของกาแฟมันให้ใส่150เว้ย อันเนี้ยให้เทน้ำลงไป 100 ml คนให้ละลาย แต่เขาบอกในโฆษณาพิมรี่พายเขาบอกว่าอะไรนะ ให้ใช้น้ำเย็นก็ได้อะไรเงี้ยอ่ะ100 ml อ่ะใส่แล้วนะ ก็คือประมาณนี้ นี่100 ml ใช้แก้วของเขาเลย เมื่อวานก็ยังยืมใช้ชงเบเน่ฟิตเพราะว่าทีมงานไม่ได้ให้แก้วมาอย่าด่ากูนะ ไอของบอกก่อนไออันเนี้ย เขาให้มาทีมงานดวงดีนะคะ แต่ไอสองอันเนี้ยซื้อเองพอดีน้องชาย F ซื้อของก็เลยแบบ แก้วจะ F เองแล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวส่งทีเดียวพร้อมกันบ้านใกล้กัน เดี๋ยวเอาบ้านน้องชายมา นี่นะคะ1ซองนะคะ โกโก้เหตุผล1ซองเพราะว่าแก้วไม่ชอบ เนาะอันนี้คือเป็นรีวิวของแก้วไม่มีใครจ้างรีวิวนะรีวิวให้รู้ก็จะทำ3ชุดรวมกัน ละลายแล้วว่ะมันไม่เป็นก้อนด้วยเลิศ สีสันน่ากินเนี่ยดูดินะกินแล้วนะ สำหรับแก้วไม่ข้นไปเพราะแก้วเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเข้มข้นมาก ไม่เอาแต่อันนี้อร่อยใช้ได้อยู่ ถ้า3ซองก็3น้ำ300อ่ะคือแก้วไม่ใช่อัตราแบบเข้มข้นเหมือนที่เขาแนะนำให้กินคือแก้วไม่ชอบแก้วว่าอย่างเนี้ยกำลังโอเคสำหรับแก้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3ตัวนี้ เดี๋ยวแก้วจะมาสรุปให้ฟังว่าระหว่างอันไหนเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยว ฟังกันเลยนะคะ วันแรกนะคะแก้วกินพิมรี่คอฟฟี่วันนั้นใช้ไป2ซองเพราะทุกคนจะเชียร์ว่าให้ชง2ซองเข้มข้นปรากฏวันนั้นเมากาแฟเพราะปกติเป็นคนกินกาแฟดำ เนาะก็1ช้อนน้ำ1แก้วก็ไม่ได้เข้มข้นมากแต่ก็ไม่ค่อยใส่ครีมเทียมไม่ใส่อะไรอยู่แล้วยกเว้นกินกาแฟเย็นแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันหอมก็แล้วเห็นทุกคนบอกว่าใส่2ซอง2ซอง ก็กูลอง ปรากฏว่าสำหรับแก้วแก้วเป็นคนไม่กินกาแฟแก้วว่ามันเข้มข้นไปนะคะแต่ถามว่ากลิ่นอะหอมกลิ่นเหมือนเนสกาแฟใช้ได้กลิ่นหอม แล้วก็ เข้มข้นอร่อยนะคะกินแล้วก็วันนั้นก็รู้สึกอิ่มทั้งวัน ก็กินน้อยอ่ะก็ถือว่า work อันตัวนี้นะคะนี่คือวันแรกที่กินไปเมื่อวันก่อนเนาะ แล้วก็อันตัวนี้ Benefit เมื่อวานในกล่องนี้มันจะมี3รสก็คือมี mixed berry มีกลิ่นถั่วเหลืองแล้วก็กลิ่นกาแฟ นะคะใน1กล่องมีทั้งหมด7ซองก็จะมีของแก้วนะกล่องแก้วเนี่ยก็จะมีกาแฟ2ซองมีถั่วเหลือง2ซองแล้วก็มี mixed berry 1ซองแต่จากที่กินเมื่อวานอ่ะแก้วก็ชงตามอัตราส่วนของเขาเพราะอันนี้มันให้น้ำ150อันนี้ให้ใช้น้ำ250ความที่น้ำเยอะกว่าแต่อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นกาแฟผสมครีมเทียมแต่อันนี้มันเป็น ผสมพวกถั่วเหลือง มีถั่วลันเตา มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นแป้ง แต่ถามว่าเป็นแป้งที่ดีไหมมันเป็นแป้งที่ดีนะ กินลดน้ำหนักอ่ะเหมือนกันแหละ แต่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบโปรตีนเยอะ กินแล้วอร่อยไหมก็เมื่อวานชงตามสูตรเขาก็ถามแก้วกลิ่นหอม แล้วแก้วรู้สึกอันนี้จะหวานกว่าหวาน คือแก้วแบบเป็นคนกินหวานเนาะ อันนี้ก็จะหวาน มันจะรู้สึกเหมือนหวานแหลม แต่ถามว่าหวานจนแบบรับไม่ได้ไหมไม่ แก้วว่ากำลังโอเค อันนี้เหรอกลิ่นหอม หวานไหมวันนั้นมันเข้มข้นมากอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ก็กินได้อยู่ก็อร่อย อร่อยคนละแบบแล้วแต่คุณเลือก ถ้าใครจะเน้นพวกสร้างโปรตีนก็แนะนำตัวนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งกินไปเลยก็คือตัว Pimry Coffee สำหรับแก้วแก้วมองว่า มันอร่อย สำหรับแต่ถ้าคนที่ชอบกินเข้มข้นแนะนำไปชง2ซอง แต่แก้วเป็นคนที่ไม่ได้ปิ๊งไม่ได้ปังอะไรกับพวกโกโก้อะไรเยอะ เพราะเป็นคนชอบกินโอวัลตินหรือไม่ก็เป็นกินชาหรือไม่ก็ กาแฟดำเลยอะไรเงี้ยแต่สำหรับแก้วแก้วว่าเฮ้ยกินง่ายอร่อยไหมก็อร่อย แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลอง2ซอง อันนี้แต่มันคงไม่ได้ทำรีวิวแล้วแหละ เพราะว่าจริงๆอะที่มาอันนี้คือทางดวงดีอะให้ชิม ก็เฮ้ยแม่งอร่อยว่ะ ก็กินไป ส่วนไอ้ตัวนี้ซื้อของตอนเขาไลฟ์สด ก็จะ F แล้วน้องชายเห็น เจ๊ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวสั่งไป billing เดียวกัน จะได้ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งอะไรที่แล้วก็อร่อย ทีเนี้ยมาแล้วแต่คนเลือกเลยนะคะ แต่แก้วหวังบอกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวไหนก็ตาม ถ้าเรากินอาหารในปริมาณที่ดี ควบคุมออกกำลังกายที่ดียังไงคุณก็ลด อย่างแก้วแก้วก็บอกว่าแก้วเลย แก้วก็เคลมเลยว่าแก้วดูดไขมัน แก้วคุมน้ำหนัก ลดอาหารก็ทำกินอาหารเสริมตรงนี้นะลองทุกอย่าง แต่สุดท้ายรู้อย่างหนึ่งคือ กินให้น้อย เอาออกให้เยอะ ยังไงก็ลง โอเค หวังว่าคลิปรีวิวของแก้วคงเป็นประโยชน์นะคะ เอาไว้เจอ What Lady Wants กับตัวอื่นอีกนะคะ บางคลิปอาจจะเป็นของคุณแองจี้นะคะ บ๊ายบาย